น
ครับ
สวัสดีครับดีๆแม่
ครับ
สวัสดีครับป้าลุงครับเอาวางไม้ก่อนลูกวางไม้สวัสดีก่อนสก่อนเราจังจับแล้ววางไม้ก่อนหันหน้ามาหากล้องย่าบัดนี้
เติมเติม ปลาลุงครับ
หันหน้ามาพี่สวัสดีครับป้าลุงั
คร บ
เมื่อนี้มาวินเนี่ยมาอย่างลูก
มาแต่ชวนครับ
มาสวนยางยายาครับ
มาชวนกันเนี่ยครับ
กราบสวัสดีพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้ยายากับตาชัย พามาชมสวนยาง ยางที่ปลูก เป็นที่นา เป็นที่นาที่ปลูกในนา ยางได้สองปีแล้วนี่พี่น้องเบิ่งนู่นนี่ อยากงามขนาดสวนยางข่อยก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ความสูง ฝั่งนี้ตาไซเราตัดแล้วแล้วนี่พี่น้องเอ้ยอยากงามขนาดยางก็ได้ สูงหมดแล้วสูงหมดแล้วกำลังสวยกำลังงาม เอ้า กำลังสวยกำลังงาม ฝั่งนี้ตัดเลยพี่น้อง
อื
เราตัดแล้วแล้วแต่ไซเราตัดแล้วแต่เบิ่งฝั่งมานี่บัดนี้พี่น้องพี่
ม
มาเบิ่งฝั่งนี้บัดนี้ <laughs> โอ้ยตาอีต้นซาดสวนยางข่อย ตาอีต้นซาดยางข่อยเบิ่งนู่นน่ะอยากงามอยากงาม เบิ่งนู่นน่ะ แต่ว่า
ว้า
หญ้ากับพ่อหญ้าพี่น้องเอ้ยหญ้ากับพ่อหญ้าหกๆแท้ๆ จักมือใดสิว่างมาตัด
ตัดยังบ่แล้ว
แต่ใส่แรงตัดบ่แล้ว
ข้าแต่บุญข้าบุญอีกแล้วบ่
ครับ
วันไหนจะได้มาตัด มาตัดเมื่อวานนี่กะเครื่องตัดหญ้าเพพอดีบ่ใส่มันเสียเนาะ มันหกแห้งนี่พี่น้องนี่ เครื่องตัดหญ้าจนพังได้เดี๋ยวนี้โพด
ก็
บ่ต้องลงไปมาวินบ่ต้องลงไปลูก
เป่าเป่าแห้ง
เออบ่ต้องลงไปมาวิน มันสิไปอันนั้นนะลูกบ่ต้องลงไปบ่ต้องลงไปนะปู่นะมาวินอย่าไปเด้อขี้ตมเด้อ บ่ต้องลงไปปู่สิไปดึงนั่นออกนะ
เป่าเป่าแห้งเป่าเป่าปี้
วินวินอย่าเฮ็ดยางหญ้าอย่าเฮ็ดยางหญ้าลูก
ขี้ขี้คอเป่าเป่าแห้งเป่าเป่าปี้
เอาลองเพลงให้อันป้าลุงฟังนี่
ตา
ผาแดงนางไอ่นี่เร็ว
เอกอาบน้ำมาคง ตาจง
เอาลองเพลงเร็ว
ให้มองพ่อครูมีหอยปูปลา
คือลองเพลงให้ป้าลุงฟังเนี่ยนี่ผาแดงนางไอ่น่ะเร็ว
ไม่หอคำเก่าน้ำตาเป็นเบาเป็นสาว ทำไม ขึ้นมา
ยางก็อยากงามแต่ได้พี่น้องนี่ อัน พันยางนะ พันยางก็คือไซ บ่แม่นบ่แม่นหกร้อยเนาะของเฮาเนาะ สองห้าหนึ่งพี่น้อง ไอ้คนที่เขาเจ้าอันนั้นนะเขาเจ้าแนะนำว่าถ้าปลูกนะที่ดินนานะ ให้ปลูกสองห้าหนึ่งว่าซั่น บ่ได้ปลูกหกร้อยถ้าถ้าดินสวนต้องหกร้อยเนาะ คนขายเขาเจ้าว่าหั่นนะเฮาก็บ่เคยปลูกเนาะ ก็เลยปลูกไอ้ตามเขาเจ้าแนะนำ สองห้าหนึ่ง ปีที่สองเลยเนาะไส้เนาะยางเฮาเนาะ ก็ถือว่าสูงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาบ่เคยปลูกเนาะ ก็บ่รู้ว่าของเขาเจ้าจะว่างามของเฮาบ่คือแนวใด
เป่าเป่าปี้ เป่าเป่าแห้งเป่าเป่าปี้ปี้ปี้
ปีที่สองนี่ที่ปลูกนี่มันก็สูงอยู่ได้นี่ มันก็เริ่มงามแล้ว แต่มันเป็นนาที่ที่นา ที่นาแต่ก็เป็น ถ้าดำนานี่ก็สิเป็นนาเดือน
ไปคุยน้ำปุ๋ยให้
แวดเดือนเก้านี่นะพี่น้อง
เก็บ
อืมเป็นนาโน่นแหละเขาเจ้า
คุณ
ทางนี้นะนาหนองไห้เขาเจ้าสีดำ
คุณ ก็ถึง ไป
ประมาณ เดือนแปดเดือนเก้าแบบฝนทางนี้สิมาลาเนี่ยนะก็เลยว่าตัดสินใจปลูกยาง ทางพุ่นก็มีนะพี่น้องโหผู้ฟังนะเด้ค่ะเห็นบ่เทียงนะ ทางนั้นก็เป็นอีก <laughs> อีกเป็นส่วนหนึ่งอยู่หันก็ประมาณสามไร่
พาให้จะบอกให้
หกหก สี่ไร่บ่หรือหกหกพุ่นนะพี่น้องผู้ผู้ผู้ที่เดียวไปเห็นเทียงผู้
พูดพอพู ด
ทางนั้นก็เป็นอีก ปลูกพร้อมกันนี่ละก็สีต้นกับล่าสำกัน
ดิแม่
แต่ตาไซเราเว้าสิ
ยายา
ครับ
อย่าขับเตอร์มา
ปลูกไอ้ตัวนี้ซะก่อนให้มัน ตัดตัวนี้ซะก่อนอย่างสิไป
แม่ ยายา
ครับ
อย่าขับเตอร์มา
คอปเตอร์ไซเฮ้ย ตาไซเราเอาเครือที่พัน ต้นยางออกตัดแล้ว มันก็สีใบหรือสีเหลืองๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่ายามฝนเนาะ
อืม
แต่คาดว่าคือสิเป็นผลในเฮาอยู่ดอก กะปีที่สองกะเริ่มใหญ่เริ่มงามให้ มีแห้งให้มีให้เจ้าของมีแห้งใจแล้วบ่ไซมีแห้งอยู่บ่
มันแห้งอะเนาะมันยาม
<laughs> ก็เริ่มงามให้แล้วเนาะก็เริ่มไข่อยู่ เดี๋ยวให้แล้วบุญอยู่บ้านเดี๋ยวสิมาใส่ปุ๋ยให้ยางให้ มันสัดขึ้นอีกเพราะว่าตาไส้เราตัดแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะมาซื้อให้ตาไส้เราซื้อปุ๋ยให้ แล้วก็มาหว่านใส่ให้มันสัดขึ้น เพราะว่าหญ้าตัดแล้วแล้วทางนี้ สองห้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่บางคนเพิ่นว่าอะไรก็ฮึกรีดน้ำยางหลายแต่แต่ว่าน้ำยางหมดเร็วบ่คะว่าเจ้าว่าบ่ไซ
เขาเจ้าว่าต้นมันสิงอ
ฮะ
ไปเลย
งอแนวไหน
ต้นมันสิครบเพิ่นว่า
มันบ่ตรงบ่นี่พี่น้องมันแม่มันเป็นอะไรพี่น้องนี่เฮาก็บ่เคยปลูกเนาะเฮาก็บ่เคยมีสวนยางดอก
น้ำยางเยอะตายไวเพิ่นว่าจั่งซั้น
พึ่ง ฮะ
น้ำยางมันสิหลายมันสิตายไวเพิ่นว่าจักแหล้วบ่จักนำเฮาก็บ่เคย
อืมเขาเจ้าเว้าหั่นนะ สองห้าหนึ่งนี่นะเฮาก็บ่เคยปลูกแต่ว่าเขาเจ้าก็แนะนำว่าเขาเป็นที่นาให้ปลูกพันธุ์ให้ปลูกอันพันธุ์นี้หั่นนะเขาเจ้าแนะนำแบบนี้เฮาก็บ่รู้เพราะเฮาบ่เคยมีสวนยางเนาะ
ได้ ได้เอ้ย
บ่เคยปลูกยาง
ได้เอ้ยระวังคือโดได้
ลองเบิ่งพี่น้องลองดูไม่ลองไม่รู้
ลองบ่ลองแล้วปลูกบ่แห้ง
<laughs> ยังหวาเฮาก็เบิ่งเฮากรีดแล้วเฮาก็สิได้รู้แหละว่ามันตายเร็วหรือตายช้าน้ำยางน้อยหรือน้ำยางหลาย
อันนั้นนั่นนั่น
คือคำเขาเจ้าเว้าบ
นั่นนั่นนั่น
่ แต่ถ้าความงามนี่ก็ถือว่ากะกะมันก็ไคอยู่ปีที่สองก็ถือว่ากะ
นั่นนั่นนั่น
งามใบอยู่เด้เด้
เออมันก็สูงอยู่เนาะก็ท่วมหัวแล้วเนาะ
นั่น นั่ นนั่น
ก็โดยเฉลี่ยกะท่วมหัวแหละพี่น้องเอ้ยต้นที่แบบน้อยๆแบบนี้กะกะ
แซม
มีต้นที่แซมน่ะนะแต่ที่ปลูกรุ่นเดียวกันก็สิเป็นท่วมหัวไปแล้วนี่เดี๋ยวหาตาไซลาไปยืนฮะท่วมหัวไปแล้วได้ท่วมหัวหมดแล้ว
อย่าอุ้ม
บ่อุ้มดอกลูกย่างเอาย่างเอา
อย่าสูง
ลานก็ยังให้อุ้มบัดนี้บ่อุ้มลูกบ่อุ้ม
ให้อย่าสูง
ย่าถ่ายคลิปอยู่อ่ะย่างไปย่างสิถ่ายบักหามนี่เร็วให้ปลาลุงเบิ่งนี่เร็วร้องเพลงได้ไหมเฮ้ยเอาร้องเพลงแด่คิดฮอดความเก่าเนาะ
กันหอมกำเกาตั้งแต่กับกับกับ
เอาซะเอา
อาบน้ำไม่เขาลาจงแหลดน้ำปึงคุมไปยังปุปา
ลองดีๆไม่เอาช่างช่างแบบเนี้ย
ช่าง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 เธอเห็นใจเปล่า
พาหลานออกมาเล่นสวนพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ในบ้านในเฮือนออกมาเลาะสวนเพราะว่าตอนตัดบ่ได้ออกมาน้ำตาชัยเลยมันหกแห้งพี่น้องมากกับว่าหมองอยู่บัดนี้ไข่แล้วบัดนี้มันมีหมองอยู่แล้วมันหกคือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยมึงดูนี่โพดเสียได้ดิหกกระดอกกระเดี่ยอาลีอโลเนี่ย
พก
ตั้งแต่ดำหน้าบ่ได้มาใกล้เลยเป็นเวลากูเป็นสองเดือนแล้วบ่ตัดแล้วก็เสียลายปันได้มันหกแห้งเนาะ
ก็ดี แม่ฟ้าเกิ้ง
อืมปลาเกิ้งนะนะ
พุ่น
อืมปลาเกิ้ง
เครื่องบินได้ใช่
บอกให้เราตัดแต่รอบต้นอยู่พี่น้อง
แม่เครื่องบินเดียว
เอาคือบินยังบ่มาลูก บอกให้เรา ตัดรอบต้นผัด มันบ่คักใจ <laughs> มันบ่แปลนสะอาดไปเบิดอะนะมันก็สิ รถไถมันลงบ่ได้ถ้ารถไถลงได้เนี่ยก็สิได้การอยู่ได้เร็วอยู่ ลาวรถไถมาเมื่อรถไถจมบาดเนี่ย มันเป็นน้ำเนาะใน ในนาคือว่าละ รถไถก็จมขี้ตมอีก เอามาบ่ได้ ถ้าแม่นั่นก็สิ แล้วเร็วเพราะว่าเฮาตัดเอาแต่รอบต้นแล้วก็รถไถก็ อันนั้นเลยบาทนี่ปั่นไปเลย
เอ็น อันนั้นนั่นนั่
แต่เฮ็ดบ่ได้ลงบ่ได้รถไถก็จมอีกได้เขามาดึงอีกมื้อนะ ที่มามื้อนั้นก็ได้ กำลังสวยงามแล้วสวนยางก็ได้
หกหก
มีแห้งใจ
หกพี่น้องหก
มีแห้งอยู่เออหกพี่น้องหกเนาะฮะ
พี่น้องพี่น้องหก
พี่น้องเอ้ยหกแท้เอาเข้าป่ายังนะว่าพี่น้องหกแห้งเข้าป่าบ่ลูกลงมาออกมาออกมา พี่น้องหกแห้งหมุนเข้าป่านะแห้งหก เอาเร็วสิจบคลิปนี่เร็วนี่ เอาเร็ว ไอ้มาวินว่าดู
เอ้ย
สำหรับคลิปนี้เอาไหมไอ้
เรียกชีวิตบ๊ายบาย
จบแค่นี้นะครับเด้อ
ไอ้ที่ขับเรือบ๊ายบาย
ฝากติดตามมาวินเด้อ
จะยำที่การมาวินนินเด้อ
ช่อง
ช่อง
ไชยาบ้านนาขาม
ชาวานาขาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เหยียดเงียบหนาเด้อ